โอเคครับ มาต่อกันนะครับผม เราจะต้องเอามะเขือมาให้ได้นะครับ อย่างที่ว่าไว้ ในคลิปที่แล้วนี่ไม่ไหวนะ สู้ไม่ได้ เพราะว่า damage ไม่ถึง อย่างนั้นเอง รับก่อน มีใครอวยพรให้ เห็ดหอมมาอวยพรให้ฉันเลยหรือ อันนี้คืออะไร
大块头肉盾闪亮登场。
ดูเหมือนว่าจะเพิ่ม EXP ให้ได้นะครับ
我低调不代表我弱小。大块头肉盾闪亮登场。
เพิ่มเลยไหมเพิ่มเลยดีกว่า ลุย เพิ่ม EXP ให้เลย
我就是传说中的单体战士。
我低调不代表我弱小。
เพิ่ม EXP ให้
大块头肉盾闪亮登场。
รอพัฒนาไปเลย
我就是传说中的单体战士。
เอาละยังไงต่อ แคปเรามี 1,900 นะครับ ตอนนี้ สังเวียนสักรอบไหม โอ้ย ไม่ไหว คนนี้ได้ไหม คนนี้น่าจะสู้ได้นะครับ ลุยกับคนนี้ดีกว่า มา ประเดิมด้วย จัดการมะนาวก่อน นี่เลยมะนาว อ๋อฮะอ๋อฮะอ๋อ มะนาว
战神之力，
โอ้ชื่อยามสังเวียนนะครับ
嗜血一斩。
狂暴闪电，烈焰遭击，
มาแล้วคอมโบ โอ้อย่านะ
烈焰遭击。
อุ้ย ตกใจนะครับ นึกว่าหายไปหมดแล้ว ขอมั่ง ดับศูนย์ จัดมะนาวเราไปแล้ว ยังสู้ได้ เห็นไหม สู้ได้อยู่นะครับ ค่าแคปก็เห็นแล้ว อย่าดูค่าแคปมากจนเกินไปนะ บางทีค่าแคปเราอาจจะมากแพ้ก็ได้นะครับผม สันนิษฐานนะ โอเค อีกคนหนึ่งแล้วกันนะ มา ลุย จัดมะนาวก่อน คนเมื่อกี้หรือเปล่า ชื่อเหมือนกันเลย ยามสังเวียนนะครับ มา ฟันไป จัดมะนาวให้ตายซะ โอ้ย
战神之力，
บัฟแล้ว บัฟแล้ว
嗜血一斩。
狂暴闪电，
มาแล้วคอมโบ
烈焰遭击。
ได้อยู่นะครับ โอเค หายไปแล้ว แบบนี้เลย ลมพิฆาต เยี่ยม กำจัดตัวเอกไปแล้ว สบายสบายแล้วครับ ตายซะเหอะ มะเขือ ดูเหมือนว่ามะเขือนี่เป็นอ่อนแอที่สุดนะ มะเขือ โอเค ร้านแรกเลยละกัน แคป 2,000 กันหมดเลย ผมไม่ไหวแล้ว แลกกันเลย แลกไอ้นี่ ไอ้นี่ อันนี้ อันนี้ แบบนี้ละกัน แล้วก็ใส่ไปเลย รองเท้า แล้วก็แหวน แล้วก็สร้อย นี่เลย นี่คืออะไร ใช้แต้มฟรีซื้อนะครับ เดี๋ยวไม่ดูนะ เรียบร้อย ส่ง quest อุปกรณ์ก่อน แล้วก็จะไปตามล่าเห็ดหอมต่อนะครับ มา เราตามล่าเห็ดหอมต่อ ต้องได้นะ ต้องได้ ต้องเอาให้ได้ น่าจะสู้ได้พอสมควรแล้ว damage น่าจะเยอะแล้ว นี่เลย ดับศูนย์
战神之力，
อย่าให้เสียเวลา
烈焰遭击！
โอ้ ยังเหลือรอด ได้ไง นี่แหละครับ ด่านที่แล้วที่เราตายไป ด่านนี้ไม่มีบอสก็จริงแต่ว่า monster เยอะมาก ยังไงแบบนี้เลย
之力
烈焰遭击！
โดนตัวเดียวซะด้วย มา ยังได้ ยังได้ ดับศูนย์ แล้วจะต่อคอมโบด้วยลมพิฆาต อีกทีได้ไหม ไม่ทันนะครับ ชนะสักก่อน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อย่าค้าง อย่าค้าง ไปต่อ เรียบร้อย อันนี้คืออะไร จะให้สู้คืนเหรอ ไม่สู้นะครับ เดี๋ยวค่อยมาสู้ทีหลัง
彩虹边的雨云，就是我的网名。
ส่ง quest แล้ว ต้องเลเวล 25 เอ้า เลเวลไม่ถึงหรอก บาดาลง่าย นี่คือบาดาล เอาบาดาลมาให้เราซะแล้วนะครับ โถเอ้ย จะได้เห็ดหอมไหมเนี่ย อันนี้การอัปเกรดฮีโร่ต้องใช้หินพัฒนาไม่พอนะครับ งั้นก็ลุย มีบอสด้วยนะครับ บอสนี้ได้หิน ได้ชุดได้ โอ้โห แหลมมาก จริงๆ ดูใหม่ ดูใหม่ สุดยอด บอสบุคคล สามารถสู้ได้เดียวๆเลยเหรอ จะมาดูทำไมเนี่ย แนะนำแคป 2,000 บอสนี่ยังนะครับ ไปบาดาลก่อนละกันนะ บาดาลก็ได้หินพัฒนา แน่นอนเราต้องการหินนี้นะครับ ท้าทายเลย ทำไมท้าทายไม่ได้ ยังไง ต้องการวิทย์10แต้ม อ๋อ เขาบอกว่าจะต้องใช้วิทย์ นี่ไง ค่าวิทย์ในการจ่าย โอเค ลุย จะยากไหมเนี่ยบอสอ่ะ เพลงก็สนุกนะครับบอสเนี่ย ไม่ใช่บอส อุ้ย พูดผิดขอโทษด้วยนะครับ เป็นบาดาลนะครับ
战神之力一斩。
烈焰遭击。
เหลือจนได้ โอเค ดับศูนย์ไปก่อน เหลืออีก3เทิร์นจะได้ไหม น่าจะได้เนาะ
战神之力，血一斩。
烈焰遭击。
ดีมาก โอ้ย เก็บค่าแคปไม่ถึงซะแล้ว ไม่ใช่เก็บค่าแคป เก็บค่า เลทไม่ถึง โอ้โห จบเลย 2ดาว จบเลย
战神之力一斩。
คำนวณผิดนะครับ
烈焰遭击。
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร แบบนี้ก็ได้ จบแล้วเหรอ โอ้ ดันได้2ดาวซะได้เสียดายเลย ก็ยังได้คริสตัลอยู่นะ ก็ยังไปด่านทั่วไปไม่ได้นะครับ เราก็เดี๋ยวดูก่อนนะครับว่าเราจะต้องใช้คริสตัลเท่าไหร่ ไม่ใช่คริสตัล โอ้ย พูดผิดบ่อยจังเลยนะเนี่ย หินพัฒนานะครับ
彩虹边的雨
อันนี้คืออะไร
云，
ภารกิจใหม่
就是我的网名。
ให้ไปต่อแล้วเหรอ บ้าเอ้ย ทำไมให้ไปต่อไวจัง นะ งั้นก็ค่อยมาต่อบาดาลแล้วกันนะครับ อัน ดูก่อนว่าใช้พัฒนาเท่าไหร่ถึงจะเป็นสีม่วง 50 อันนะครับ โอเค ไปเอาเห็ดหอมต่อก็ได้ กะจะไม่เอาเห็ดหอมแล้วนะเนี่ย มา ต้องเอาเห็ดหอมให้ได้นะครับ คราวนี้มี3ชุดนะ
战神之力一斩。
ได้ไหมเนี่ย
烈焰遭击。
เสียไปแล้ว3รอบนะครับ รอบที่4แล้วโถเอ้ย นี่เลย ดับศูนย์ ฟันแค้นไปก่อน
战神之力
烈焰遭击！
มาแล้วเห็นมะไม่ใช่มะเห็ดหอม จะมะทำไมติดมะนาวกับมะเขือนะ มะหอมไม่ได้นะครับต้องเรียกเห็ดหอม เห็ดหอมจ๋า
狂暴闪电，
มาแล้วเห็ดหอม
魔焰落刃，
คมเพิงย่อ 2,000 เองนะครับ
战神之力
烈焰遭击！
ช่วยกันลุมก็ไม่ไหว ไม่เป็นไร ขอให้ได้ชิปของเธอมาก็พอ ฟันแค้นไม่เห็นแค้นตรงไหนเลยนะครับ ปุ๊บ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  อ่ะไปต่อ ได้ชิปมาแล้ว เก็บคลิปดิ โอเค ต้องส่ง quest ไปด้วยนะครับเพื่อจะได้ EXP ขึ้นเลเวล นี่เลยยังไม่ขึ้นเลเวลนะ ต้องเวล 25 อีกแล้วเหรอ โถเอ้ยทำไมเราต้องเล่นสลับกันแบบนี้ ขอพรได้ด้วยนี่ใช้0เพชร ขอพร0เพชร ขอพร2เพชรแล้วยังไม่ขอนะครับ ต้องดูแบบนี้อันนี้เติมเงิน คลิกผิดมาบ่อยจัง นี่ลุยบาดาลต่อแล้วกันนะครับเราต้องเอา3ดาวดีกว่านี่ โอเคลุยบาดาลแก้มือก่อนนะ นี่เลยลมพิฆาต
战神之力
烈焰遭击！
ตายพอดีเยี่ยมมากมาถึงตรงนี้ใช้แค่2รอบเอง นี่ไง เสร็จเราแน่คราวนี้ ฟันปกติพอ แบบนี้แหละ ต้องกำจัด มันภายใน7รอบได้แน่นอน
烈焰遭击！
เจอเลย
魔焰落刃！
คมเพลิง ตายซะเถอะเซมัน เจ้าจงตายซะ นี่เลย เรียบร้อยได้3ดาวละ ได้ EXP เยอะด้วยนะครับ ปึ๊บ ได้มา8อันหรือเปล่า อันนี้ VIP ไว้ว่ากันไว้ว่ากันนะ นี่ไงยังไงต่อ ยังไม่เปิดให้เหรอ จะต้อง cap 2,500 อ๋อต้อง cap 2,500 ก่อน โอเคเราไปต่อกันนะครับ เล่นสลับแบบนี้ก็ได้เล่นตาม quest นะครับจะดีที่สุดเราจะไม่ได้เสียเวลากลับไปกลับมานะครับ โอเคลุย เพื่อเห็ดหอม โอ้โหมี3ชุดซะด้วย แบบนี้เลย ปั้งเขาให้
烈焰遭击
ทันไหมไม่ทันนะ ไม่สามารถเก็บได้ภายใน2ชุด ดับศูนย์ ดับศูนย์นี่เป็น skill ที่ โดนเป็นหมู่นะครับแต่ว่า ความแรงไม่ค่อยเท่าไหร่
烈焰遭击
แต่ก็ไม่เป็นไรมาแล้วนั่นใครเอ่ย พญาเหรอพญาแบดเจอร์ พญาแบดเจอร์จัดการพญาแบดเจอร์ก่อน ได้ละได้ละ นี่เลยพญาแบดเจอร์
魔焰落刃
คมเพลิง เมื่อกี้มันใช้ buff อะไรน่ะหรือมันลบ damage เราหรือเปล่า
烈焰遭击。
ไม่ทัน โธ่ทันแล้วนะครับนึกว่าจะไม่ทัน เปิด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  เอ้า VIP หมดซะแล้วนะครับผม ไม่เป็นไรนะครับ ถือว่า ใกล้แล้วนะครับใกล้จะถึงเห็ดหอมแล้วนะครับผม ไงก็ ไม่ทันจริงๆนะครับผมก็ต้อง part นี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมเจอกัน part หน้านะครับผม ถ้าชอบกันก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กันด้วยล่ะ